รถไฟฟ้าสายสีชมพู แจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบแปด ล่าสุด อัมพรสว่างแดนดินกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้อง ปาทิโทสั่งได้หลายแท้ครับ ไปเบื้องโดยร่วมภาพร่วมกันต่อครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับพี่น้อง พรสว่างแดนดินขอบคุณด้วยนะครับทุกการติดตามการกดไลค์กดแชร์ ผิดพลาดประการใดอัมพรสว่างแดนดินก็ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ เมื่อเนี่ยอัมพรสิพามาอัปเดตการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูพี่น้อง ด้านหลังครับ ด้านหลังผม ขอโทษนะครับยกมือไหว้ครั้งเดียวขอโทษครับ มือหนึ่งถือโทรศัพท์ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมอยู่ถนนแจ้งวัฒนะครับพี่น้อง ฟังขาเข้าปากเกร็ดครับพี่น้อง สถานี ตรง ปากเกร็ดเท่าไหร่นะครับพี่น้องปากเกร็ด ปากเกร็ดยี่สิบแปดนะครับ นี่แหละครับไป ไปเบิ้งน้ำกันบ่ต้องเสียซ่าเสียซ่าเสียเวลาครับพี่น้องไปครับ รอบๆสถานีนี่มีอย่างเนี้ยครับด้านหลังผมเห็นบ่ สถาบันปัญญาภิวัฒน์รู้จักปัญญาภิวัฒน์ป่ะครับ ปัญญาภิวัฒน์อยู่หม่องนี้ครับ เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านี้เอง โรงเรียนสอนเซเว่นครับ ไปครับไปเบิ่งแจ้งวัฒนะยี่สิบแปด ว่าเพื่อนสร้างฮอดไสครับ ไปครับ อ่าพ่อมามาอัปเดตครับรถไฟฟ้าสายสีชมพูพี่น้อง สถานีแจ้งวัฒนะยี่สิบแปดแจ้งวัฒนะปากเกร็ดยี่สิบแปดครับ อัปเดตล่าสุดครับยี่สิบห้า ตุลาคมพี่น้อง โอ้สั่งได้เร็วครับป้าทีโอ คอนโดกับยุติด สถานี คอนโดออฟฟิศยางหรูครับ สายสีชมพูปากเกร็ด แจ้งวัฒนะปากเกร็ดยี่สิบแปดครับยี่สิบแปดตุลาคม อัมพรพาอัปเดตการก่อสร้างครับ สถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ดยี่สิบแปดอยู่ใกล้ๆกับโรงเรียน ปัญญาภิวัฒน์ครับโรงเรียนของเซเว่นเพิ่น ราคาจะมีน่าสนใจคือก็มีออฟฟิศครับ มีออฟฟิศมีคอนโด แล้วก็มีห้างครับ เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เดี๋ยวไปเบิ้งโดยรอบครับ แจ้งวัฒนะปากเกร็ดยี่สิบแปดเพิ่นสร้างฮอดไซแล้วครับไปครับเบิ้งภาพรวมๆพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งภาพรวมครับด้านบน สถานีปากเกร็ดแจ้งวัฒนะยี่สิบแปดพี่น้อง สายสีชมพูครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าเส้นทางพี่น้อง เส้นทางแจ้งวัฒนะ คนแถวนี้ก็จะรู้จักดีนะครับพี่น้อง ไปไปเบิ่งครับภาพรวม ว่าเพิ่นสร้างฮอดไซแล้วครับยี่สิบห้าตุลาคมพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบห้าพี่น้อง ตัวสถานีเพิ่นกะ สร้างได้หลายเลยพี่น้อง แต่ว่าทางขึ้นทางลงเห็นไหมครับ ทางขึ้นทางลงยัง ยังบ่แล้วพี่น้อง ยังบ่แล้ว เพิ่นตั้งอยู่ในแนวถนน แจ้งวัฒนะพี่น้อง ตั้งตามชื่อแล้วมั้งเนี่ยครับแจ้งวัฒนะปากเกร็ดยี่สิบแปดเนี่ย รอฟอมอ มีออฟฟิศโอ้ติดอยู่นี่พี่น้อง สะดวกสบายเนี่ยย่างห่าง ร่องรถไฟฟ้าก็มากกันย่างเข้าห่างได้เนี่ยสบาย สะดวกสบายครับ ออฟฟิศก็มี การจราจรก็สบายสบายครับ แจ้งวัฒนะปากเกร็ดไปเบื้องโดยรอบกันครับ ส่วนด้านหน้าผมจะมุ่งหน้าเข้าหาแยกปากเกร็ดพี่น้อง บรรยากาศโดยรอบครับสถานีแจ้งวัฒนะปากเกร็ดล่าสุดเพิ่นสร้างฮอดไซแล้ว การจราจรก็สบายสบายครับพี่น้อง สายสีชมพูครับ เบื้องกันต่อครับผมครับจะมาจากปากเกร็ดพี่น้อง ปากเกร็ด มุ่งหน้าเข้า วงเวียนบางเขนพี่น้อง แต่ว่าล่างเพิ่นยังบ่ทันได้ติดพี่น้อง ล่างเพิ่นยังบ่ได้ล่างรถไฟเพิ่นยังบ่ได้ติดอยู่ครับ สายสีชมพูครับ ส่วนบันไดทางขึ้นฝั่งขาเข้า มันก็สร้างนะพี่น้องเห็นบ่ครับ บันไดทางขึ้น ขาเข้าครับแจ้งวัฒนะปากเกร็ดครับ ปลายปีนะครับเพิ่นสิเปิดเอ้ยต้นปีครับ ต้นปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพี่น้อง เพิ่นจะเปิดใส่ซัวข้าวครับ แต่ว่าสิเปิดฮอดผีบอ ยังบ่แน่ใจครับ ก็ค่อยอัปเดต อ่ารถไฟฟ้าเพิ่นไปเรื่อยๆครับว่าเพิ่นจะเปิดฮอดสถานีใดครับเป็นบางช่วงบางตอน พอนกับ พามาเบิ่งความคืบหน้าครับ ว่าเดือนตุลานี่เพิ่นสร้างฮอดไซแล้ว ครับ สร้างได้เร็วพี่น้องสร้างได้เร็วถือว่าเร็วครับ สายสีชมพูนี่เร็วหลายพี่น้องเร็วเร็ว รถไฟฟ้าสายสีชมพู แจ้งวัฒนะปากเกร็ดยี่สิบแปดล่าสุด อัมพรสว่างแดนดินกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้อง ปาทิโทสร้างได้หลายแท้ครับ ไปเบื้องโดยร่วมภาพร่วมกันต่อครับ เอาเป็นว่าภาพร่วมแล้วกันครับการก่อสร้าง รถไฟฟ้าสายสีชมพูพี่น้อง แจ้งวัฒนะปากเกร็ด ยี่สิบแปด ขอบคุณครับทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ เอาซ้ำนี่เนาะบ่ต้อง เอาเงา <laughs> เงาพี่น้องสิเบื่อพี่น้องสิบ่เบิ่ง ขอบคุณนะครับ ทุกการติดตาม ก้ามพรสว่างแดนดิน สายสีชมพูพี่น้อง ล่าสุดครับ ยี่สิบห้าตุลาพี่น้อง ขอบคุณครับทุกการติดตาม พบกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ